ความดีขึ้นมาพูด เอาความดีความมีขึ้นมาพูดก่อน แล้วก็ยกให้เด่นทีหลัง มีจำนวนไม่น้อยที่ทำให้เด่นก่อน แล้วก็มาดีทีหลัง แล้วก็ไปไม่รอด ฉะนั้นโครงการนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจ สมัครสมานสามัคคีของวัด ซึ่งหมายถึงพระภิกษุสมณเณร พระสงฆ์องค์เจ้า ประชานี่ก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาละ โดยเฉพาะอุบาสกบริการอบวัดป่า สันติสุขแห่งนี้ต้องชื่นชมยินดีนะ โยมถ้านั่งอยู่ข้างล่างก็วัดป่าช้าใช่ไหมท่านเจ้าวาด วัดที่สองก็รัฐวันนี้เห็น หัวหน้าส่วนราชการทั้งระดับจังหวัดระดับท้องถิ่นมา นายอำเภอด้วย เพราะในอำเภอก็มาอ๋อในอำเภอผู้หญิงด้วย เนี่ยเป็นปัญหานะเรียกนายอำเภอแต่เป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นปัญหานั่นจะทำให้เราเกิดปัญญานะท่านนายอำเภอนะ เพราะว่าเราให้งานในด้านต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกแทงข้างหลังได้ นี่เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกระดับของนี่เต็มเลยนะเต็มมาให้กำลังใจด้วย อันนี้ในนามของขอ ให้ทุกท่านได้ประสบพบพรอันประเสริฐเจ็ดประการ คือขอจงเจริญทรัพย์เจริญศรีเจริญยศเจริญชนเจริญพรนะเจริญพลเจริญสุขกายใจตลอดไปโดยทั่วกันทุกรูปทุกคนเทอญ
สาธุ นะครับลำดับต่อไปขออนุญาตสวรรค์ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้กล่าวถวายการต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจเยี่ยมประเมินผล
วราจารย์ ประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขหนเหนือ และคณะกรรมการ ที่เคารพอย่างสูง ทุกรูป กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ พระสิริวชิรสุธี ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ฝ่ายธรรมยุต และพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูป เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งระดับจังหวัดและอำเภอ ท่านในอำเภอและประชาชน ชาวอำเภอลาดยาวผู้เข้าร่วมใน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ปฏิบัติราชการแทน นาม คง